ค่ะ สวัสดีค่ะช่องแม่น้องมีตัง Channel ค่ะมื้อนี้แม่น้องมีตังกับสิพามาหาเฮ็ดอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้มารอบสองค่ะ รอบนี้มากับหนุ่มโทนค่ะมื้อเช้านี้มากับยายยายน้องแม่มีตังค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปค่ะ
ไปพี่น้อง นำแม่น้องมีตังไปเลยครับ
ป้าเสียงมันมีเสียงปากคนเบ้าเยอะค่ะทุนแสดงว่าคนยังว่านั่นหลายอยู่ คนยังมันนั่นหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย คนยังเต็มโคกอยู่ค่ะ มาตามมาตามมาทุกคนตามมา ยังบ่เห็นจักดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง มารอบนี้ยังบ่เห็นค่ะ บ่ฮู้จักหมอง
ครับพี่น้องดอกแรกเอาพี่น้องเลย นี่พี่น้อง
ดอกแรกมันก็จะอยู่กลางเดินทุกคน
นี่พี่น้องเห็ดละโงก สวยๆเลยพี่น้อง มีแต่ไข่มันครับ เหลือแต่ดอกน้อยๆนะครับ
โอ้พี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พุ่นแม่น้องมีตังก็เห็นพี่น้อง
มันแม่นอยู่บนนี้ทุกคน บ่แม่นน้ำทนบ่แม่นบ่แม่น
ห่านโมเมนมันจะเห็นพี่เบื่อตัวกันอีกแล้ว
เฮ็ดผีเบื่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอา
โอ้แม่น้องมีตังเห็นเฮ็ดอันเพิ่งเข้าอยู่แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่งเข้าหรือเฮ็ดยูคานี่
โอ้ยเห็ดอยู่ค่าเฮ้ย
เฮ็ดยูคาบ่มันก็คือเฮ็ดเพิ่งเข้าแท้
พี่น้อง เก็บไปจังน้อยก็พอแกงนะครับ
มันเพิ่นคือบ่หาบ่งูมัน
มันบ่มีหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยมันแปลนหมด
โอ้เห็นแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เรือตาเขาเจ้าค่ะ โอ้ยังมีเรือตาเขาเจ้าอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกพอดีงามเลยค่ะ ดอกพอดีจูมปลุดปลุดเลยค่ะ ท่วมพ้นค่ะ บ่มีหมูเจ้าบ่หมูเจ้าเขาเอาไปเบ่ละบ่ เก็บเบิ่งอีกก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเขาจะปืดจุดแปลนนะคะ มาแล้วค่ะบ่ เบิ้ลแล้วค่ะ เขาเจ้าหาเบิ้ลแล้วค่ะเฮาก็สิไปอีกป้าต่อกันนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปกันเลยค่ะไปเบิ่งน้ำแม่น้องมีตังค์เลยค่ะว่ามันสิเหลืออยู่บ่คะ ไป ไปค่ะตัวมันสองตัวนี่ ค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่น้องมีตังก็เห็น เห็นไข่มันค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ยังไข่น้อยๆเลย
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะแม่น้องมีตังเห็นหมูมันอยู่ค่ะตัวมันอยู่ค่ะ นี่ค่ะตัวมันข้าง
โอ้ยพี่น้องพี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
พี่พี่น้องพี่ มีคนในเบื้องนี่พี่น้องเห็ดละโงก โอ้ยคน
บ่เห็นค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คนหมานพี่น้อง
พระเจ้าบ่เห็นค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
ก็จะมาแล้วพี่น้องไอ้
ผู้ค่ะพ่อแม่พี่น้องยังลองเต็กอยู่ด้วยค่ะ ไข่แม่ออกเต็กอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ ไข่ไดโนเสาร์พ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องไข่ไดโนเสาร์
แม่น้องมีตังมาแม่น้องมีตังตื่นเกือบแม่น้องมีตังเหยียบค่ะ
ไข่ไดโนเสาร์พ่อแม่พี่น้องพุรา
ผู้ค่ะไข่หนึ่งนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ค่ะ
โอ้ยังไปเต็กอยู่พี่น้องพูดทางในก็มี
นี่ค่ะค่ะสองสองแสบเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เหยียบเด้อหนุ่มโทนเหยียบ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 
เห็นอยู่ มาเต็ก นี่โอเค นี่สองไข่
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ แม่น้องไม่ต่างเก็บอย่างเดียวเลย
นี่ค่ะตัวนี้ก็บ้างสีพ้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกนี้ค่ะ เบิ่งหมูมันนะเด้อหนุ่มโทนเด้อ
หมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามสี่ดอก
แม่น้องมีตังอ้อมคืนก่อน
แม่น้องมีตังเคลียร์ ขาลุดเพิ่นพี่น้อง ลุดปุดลุดปุดพี่พี่น้องพี่ พี่ก็มีพี่น้อง
ไปโทน
พี่พี่น้องพี่
ใส่
แม่น้องมีตังบ่เห็นพี่น้อง
ใส่
เอาพี่น้องเห็นบ่เอา
โอ้ <laughs> พ่อแม่น้องมีตังบ่เห็นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าหมู่เดียวนี่ลายขนาดของพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอานุ่มทวนเห็นอีกนุ่มทวนสิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าเป็นพวงสีป่งนี่ทน
ปล่อยมาเลยจะไปจี้มัน ปล่อยไว้ให้ผู้อื่นเอานะแม่ พ่ออย่าไปเคลียร์มันถ้ามันบ่พ้นฮะ เอาหาดูแม่น้องมีตังค์สิเห็นอยู่บ่
แม่น้องมีตังบ่เห็นใส่บอกมา ไม่ใส่ลงโทน
อยู่นี่แหละ
เอ้าบ่เห็น
ฮะนะ <laughs> แม่น้องมีตังบ่เห็นพี่น้อง ยังบ่เห็นอีกพี่น้อง ยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาเก็บเอาซะ
นั่นนั่นกระตาทับอยู่หั่น <laughs> หั่นนะหั่นน่ะเฮ็ดน่ะ เอาหน่อยแม่
มันบ่เห็นแหม
หั่นนะหั่นน่ะ ในเงาไม้หั่นน่ะ
เจ้าของเป็นผู้เห็นเฮาเป็นผู้อันนั้นเนาะสิให้เฮาเห็นจังได๋แหม
เออ <laughs>
แม่น้องมีตังบ่เห็นพ่อน้องตังเห็น
พ่อ คอยเฮาไดโนเสาร์นี่พี่น้องบ่เห็นมาหาสู้พี่น้องนะ พูดอ่ะพี่น้อง อันหยังกระโดกกระเดียห้าวหน้าเลย
บ่มีหมู่บ่เฮ้ย บ่มีหมู่บ่พ่อแม่พี่น้องพ่อน้องมีตังเห็นบัด บ่อันนั้นเหรอ
พูดอ่ะพี่น้องในกระตาเฮาก็ได้ มาพี่น้องเบิ่งนะ
นี่ค่ะ
นี่ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ใกล้สิพ่อแกงแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหมู่พ่อแม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อพี่เนาะอันนุ่มท้วนเห็นนุ่มท้วนสิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย คักดูพี่น้อง
จะเกิดเดี๋ยวเกิดบ่มีหมู่
ปลาก็ได้
โอ้ยสิค่ะพ่อแม่พี่น้องมุง ไข่หนึ่ง
นี่นี่ไข่หนึ่งทัดมาอีก
เลยฟ้า
พี่น้อง
ใส่อีกแล้วบัดนี้
สองไข่สามไข่
สามไข่ค่ะ
มันลี่ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าหกกู
ลี่อยู่ใส่กระเป๋ารถสายตาแม่น้องมีตังค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> หมุนป่าอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โหดร้ายขนาดแม่น้องมีตัง เตียนจังน้อยก็บายเพิ่นอีกแหละพี่น้อง
ไปค่ะพ่อแม่พี่น้องดีแต่บ่แม่นแต่ลามค่ะ
เตียนล่ามนี่โซโปพี่น้องเอ้ย ไปตามแม่น้องมีตังไปเลยพี่น้อง
โอ้ย ขอจะลงโอ้ตรงนี้เลยมันนะบาง เฮ็ดดินพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้เฮ็ดดินเขาบ่เอาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขาเอาแต่เฮ็ดขัวกับเฮ็ดโอ้เขาเอาแต่เฮ็ดผึ่งกับเฮ็ด ละโงกค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดละโงกได้ค่ะ ป่าทึบๆนี่บ่ค่อยออกมันสิออก ป่าเป็นแฟนค่ะ หมองเป็นแฟนค่ะ คนที่มักออกค่ะ หกหกบ่ค่อยอยากออกปานใดค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่น้องมีตังก็เจออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้
พ่ออีกแล้วพี่น้อง พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว <laughs> แม่น้องมีตังเคลียร์ขาหักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
นี่ค่ะดอกงามๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นแล้วโง่พ่อแม่พี่น้อง
นี่ค่ะ
พี่
ไข่บ่นะไข่มันบ่เป็น
พี่พี่น้องพี่ พี่ครับพี่ พี่อีกสองดอกพี่น้อง มันสุดไข่แล้วพี่น้องเอ้ยปานนี่มันมันอยากบานนะ ถ้ามันบานแบบนี้คือบ่มีไข่มันพี่น้อง ดอกพี่น้อง ดอกสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
แจ๋วค่ะพ่อพี่พ่อแม่พี่น้องจวดค่ะ
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปชมผลงานกันอยู่ทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ ผมโทษหาไปอีกก่อนครับนี่แม่น้องมีตังก็อยากเมื่อแล้วพี่น้องหิวเข่าวแล้วมันบายแล้วครับ นุ่มโทนเห็นอีกแล้วพี่น้อง
จะไข่นี่นุ่มนวล
จักแล้วเห็นไข่เดียวก่อนแล้วยังเห็นอีก <laughs>
<laughs> หนุ่มโทนพ่ออยู่แล้วค่ะไข่นึ่งค่ะ
อืมกำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
จักมันยังกินค่ะพ่อแม่พี่น้อง
บ้งกือครับ เอาพี่น้องนุ่มโทนหาอีกก่อน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ แม่น้องมีตังกับพ่อน้องมีตังก็สีได้เมื่อละค่ะนี่ค่ะคือผลงานของพ่อแม่น้องมีตังค่ะ
ได้บัวหลายครับ
อ่า
ได้แกงน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย
ค่ะ มื้อนี้แม่น้องมีตังก็สิได้ขอลาไปก่อนละค่ะหิวข้าวค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์อ่ะว้าวว้าว <laughs> ทำไมมันซ่องแม่น้องมีตังน้ำเนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ